โอเค
สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีน้าๆ FC นักหว่านแหทุกท่านนะครับท่านผู้ชม วันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะ อีสานใต้นัมเบอร์วันChannel นะครับผม วันนี้ก็มาพามาออกหมายเหมือนเดิมนะครับผม ไม่ได้มานานแล้วนะท่านผู้ชม เป็นอาทิตย์แล้วอ่ะ ก็เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันว่า เช้านี้เราจะได้แต้มหรือเปล่านะ วันนี้ก็ โอ้ ตอนเช้าพระอาทิตย์กำลังขึ้นนะท่านผู้ชม ก็เข้ามาแล้วก็ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้อีสานใต้นัมเบอร์วันแล้วก็พรานดำสายลุยด้วยนะท่านผู้ชม ก็อย่าลืมกดกระดิ่ง กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะท่านผู้ชม ไป เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยข้างในนะครับผมว่าวันนี้มันจะหมานหรือเปล่านะ ไปครับ
ไปเลย ลุย
ไปครับท่านผู้ชม เพียบเลยอะข้างหน้าผมเนี่ย ต้องเจอ ไป ต้องเจอสักแห แหแรกแหกหมาน ตามมาฮะท่านผู้ชม อุ้ย เยอะมากเลย
ปลาตัวใหญ่
<laughs> วันนี้น้ำลง
น้ำลงเยอะ
ใช่ เดี๋ยวมาลุ้นครับว่าวันนี้จะ อู้ โดดออก โดดออกไปแล้วเมื่อกี้ มาดูใกล้ๆเลย อู้ โดดอีกแล้ว สายแหเราขาดเยอะนะ เอ้ย อุ้ย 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 อุ้ย
ตัวใหญ่
ฝั่งขวา ฝั่งขวา โอ้
อุ้ย
มันกระโดดออกดีจังเลยวันนี้
โอ้
ตีนแหเปิดเลย เฮ้ย ปูเหลือตัวเดียว
ตัวใหญ่อยู่อ้วน
ใหญ่อยู่ แต่ว่าเนี่ยตีนแหมันเปิดไง โอ้ ไม่งั้นได้เยอะเลย กระโดดออกหมดท่านผู้ชม ไม่เป็นไร ตามกันก็ลุย
ดูที่จะได้ตัวใหญ่ไหม
มีตัวว่ะ
ตัวดึงอยู่ อุ้ยตัวใหญ่บองรีบดึงเลย
เอาเรื่อง
อุ้ย
เอาเรื่องนะท่านผู้ชมวันนี้ นี่ อาจจะไม่ต้องเข้าไปลึกกว่านี้ หมานคือเก่าท่านผู้ชม
เต็มกระป๋องแล้วก็จะกลับ ไป
โอเคครับท่านผู้ชมไป ตามลุ้นกันต่อ วันนี้ก็ มาหว่านแหของเดิมของเดิมนะท่านผู้ชม กับบรรยากาศตอนเช้าวันนี้สดชื่นอ้าวเลยเสาเลยเสา รถมา
ไป
โอเคครับไป ตามลุ้นตามเชียร์กันต่อนะท่านผู้ชม ติดแหเปิดแล้ว
รถมา มีดึงไหม
นี่ นี่มีดึงอยู่ หลุดไปแล้วมั้ง
ไป
โอเคครับไปท่านผู้ชม ตามกันต่อ แดดออกแล้วปลามันอยู่ข้างแล้วนะ
พวกนั้นมาหาปลาเหมือนกันนี่หว่า
อุ้ย กระโดดออกอีกแล้ว อุ้ยโดนอยู่
ได้ตัวใหญ่นี่เธอ
ตัวใหญ่อยู่เนี่ย
อุ้ยรีบดึง
โอ้ย ติดไม้ตลอดเลยนะ โอ้ยทำไมติดไม้นี่อาดลาดอย่างเนี้ย ดูดิ ติดไม้หลุดไปหมดแล้ว ไม่เป็นไรไป
ไป
ไป แหที่เท่าไหร่ไม่รู้ท่านผู้ชม แต่แถวนี้มันเยอะมาก หว่านแหไม่ค่อยแตกเลยนะวันนี้ เฮ้ยโดนแล้วอุ้ยโดนแล้ว
วันนี้ปลาตัวใหญ่เยอะจังเลย
วันนี้ปลา
เขาได้เต็มถังเลย
ตัวใหญ่ขึ้นดีนะ เดี๋ยวเราก็จะนู่นนะจะเดินไปยันนู่นเลยนะท่านผู้ชม ประมาณ1 กิโลเมตร จัดเต็ม ไม่ได้ทำปลานาน เฮ้ยโดนอยู่โดนอยู่ มันต้องโดนสิอุ้ยหลุดไปหมดแล้ว
ตัวใหญ่
โอ้โหโดนอยู่จริงๆโดนตัวเดียว ไม้งัดออกหมดเลยนะเฮ้ย
สองตัว
เสียดายจริงๆเสียดายนะท่านผู้ชม ไม่เป็นไรถือเราออยมันไว้ก่อน เดี๋ยวมันโดนเราแน่ไป
ไป
โอเคนะท่านผู้ชม หว่านแหไม่ก็แตกนะท่านผู้ชมเนี่ย แหแล้วก็ขาดเยอะซะด้วยวันนี้ โอ้แตกกัดลาด แต่ก่อนนี่โซนนี้หัวนี่ไปเยอะมาก ช็อกเกอร์ อุ้ยโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วหูดินสู้แห่เลย มาลุ้นครับว่า มีตัวไหม ตัวมีแต้มหรือเปล่า ทำไมหนักจัง โอ้ย โดนของใหญ่เขาให้นะท่านผู้ชม โอ้ดีนะหลุด ของใหญ่ อะไรครับเนี่ย เฮ้ย โดนของใหญ่จริงๆด้วยว่ะ โอ้ย
อะไรอ้วน
ต่อเลย
ไป
ไป ตามสเต็ปนะท่านผู้ชม ติดต่อ อีกก็ติดต่อไป แต่ไม่เป็นไร
<coughs>
รอบนี้เอาใหม่ อุ้ยอุ้ยอยู่ตรงนี้อยู่ข้างหน้านี้ พอหว่านปุ๊บมันออกข้างหน้าเลย เกโดนช็อกเกอร์ไปนะท่านผู้ชมตัวนี้เอาแขน
นึกว่าไอช่อน
ใช่ ตกใจหมดนึกว่าได้ปลาดุกไปต้มแล้วที่ไหนได้ ช็อกเกอร์ เบลเฮอร์ คลองนี้ก็คางดำเยอะมากนะท่านผู้ชม แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยให้หวานไม่ค่อยโดนเท่าไหร่นะ อิ๊ชเป็นไงกระโดดโชว์ ติดอีกแล้ว โอ้
อื้อหือ
หมานจัด
อีกแล้ว
หมานจัดท่านผู้ชม อุ้ยปลาติดตะข่ายอยู่เลยอะ ตายไหม
อ้วนไม่ต้องเอาหรอกอ้วน
ใช้ปล่อยมันดิสงสารมัน ไป
วานฝั่งนี้ก็พอบอกให้วานฝั่งนี้พอ โอเค
ไปท่านผู้ชม โดนแต่ไม้นะท่านผู้ชมวันนี้โอ้โห ปลาก็โดนนะไม้ก็โดน ทั้งไม้ทั้งปลาวันนี้โอ้แต่ว่าไม้เยอะเยอะกว่าปลาท่านผู้ชมวันนี้ โอ้ย ปลดไม่ไหวเลยปกติมาไม่ค่อยเยอะนะท่านผู้ชม ก็วันนี้ นี่ครับดูตรงเลยเสาไฟนี่นะเดี๋ยว ผมจะย่องไปก่อน จัดเต็ม
ดึงไม่ไหว
เต็มกราฟ อุ้ยโดนแล้วโดน อุ้ย ดิ้นเลยดิ้นเลย
ของแท้
แต่ แหเราก็ขาดเยอะนะมันก็หลุดบ้างอะไรบ้าง แต่ถ้ามันไม่โดนไม้มันก็อยู่เยอะแหละ ส่วนมากมันโดนไม้มากกว่า เอ้าเงียบเลย โหอีกแล้วมั้งเนี่ยอู้ ดังปึ๊ก ตัวนี้เหรอวะ
แจ๋ว
เริ่มยากแล้วนะท่านผู้ชม ว่าแห่เราขาดเยอะแน่เลย ลุย อู้แตกสวย
แตกอาดลาด
หมดหน้าหนาวแล้วนะนี่ หน้าร้อนแล้ว ยังไง เราต้องสาวไว้แล้วว่าเมื่อกี้เราโดนตอแล้วแหเรามันขาด โดนอยู่ ไซเล็กหรือเปล่า โอ้ไซเล็กนะ ไซเล็ก คางดำ เก็บเรียบเด็ดเดียววันนี้เจอแน่ ไม่ได้แล้วอ่ะ จัดไป
ไป
ไปท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็มาถึงที่หมายที่เรา จะเข้ามาแล้วนะ อุ้ย มาก่อนมาก่อน ตามมาตามมา
หุยปลาเพียบ
ฝั่งคลองเราไม่หวาน อุ้ยโดนโดนโดน โดนแล้ว ดูดิดูดึงแห บึ้มบึ้มอะแหเนี้ย อู้ทางซ้ายทางขวาเลยอู้อู้พี่น้องดู บึ้งบึ้งเอาด้วยครับเด้ออุ้ยบึ้งบึ้งพี่น้อง ปื๊ด แหเปิดอีกลืมดูฝั่งนี้เลย ปาดพี่น้องปาดแหนี่ปาดพี่น้องปาดพี่น้องปาด
อุ้ยได้ตัวใหญ่
ปาดพี่น้อง้
อุ ย
อุ้ย น้ำยาขนมจีนนะท่านผู้ชม
อย่าให้หลุดนะครับอย่าให้หลุดนะ
นี่ครับโอ้
อุ้ยอย่านั่นแรง
ย ดูครับนี่ นี่บึ้งครับพี่น้องปื๊ด หมานแท้ๆพี่น้อง ฝั่งนี้ไม่หวานแล้วฝั่งคลองอ่ะนี่ หมายเด็ดหมายเด็ดบอกพันดำไว้ก่อนหมายเด็ดหมายเด็ดพันดำ หวานเจี๊ยบไป
โอเค
โอเคครับผมไป พาไปลุย หมายเด็ดหมายเด็ดเมื่อกี้อย่างเด็ดอะนะท่านผู้ชม เดี๋ยวไป
อุ้ยปลาขึ้น
อุ้ยต่อ อย่า ติดต่อ เอ้าฝั่งนู้น ทำไมเป็นอย่างนั้นนะ <laughs> ลืมดูอีกฝั่งหนึ่งเลย มีตัวไหม เดี๋ยวขากลับมามันก็เข้ามาอีกแล้ว
ใคร
ปลา เฮ้ยมีตัวอยู่ ฝั่งซ้าย หลุดไปแล้ว หรือเปล่าใช่ไหม
แหมันเปิด
เปิด
ไป
ไปครับ โอ้ยบึมบึม เต็มบ่อ รัก เธอเธอลา เก็บไว้ ไป ถ้าเรามีเรือแล้วเราลองนะ
ดักตะไคร่ดีกว่าอ้วน
ลองพาย
ถ้ามีเรือก็ดักตะไคร่ดีกว่า
ตะข่ายมันอันนี้ไป ง่ายไป จะปลดไม่ไหว
แดดออกไว
มา หมายลับ สับกระจาย ตรงนี้มันเป็นเหมือนแบบว่าทาง เข้าเหมืองประตูน้ำอะไรอย่างเงี้ย ต้องมีโดอะ ไม่เงียบเลย เงียบเลย นู่นเลย ตัวน้อยอ่ะ เงียบเลยนะท่านผู้ชม ปกติไม้นี้เราจะโอ้โหบึมบัมซัมเบ้นะ อันนี้เบ้เบ้เลย โบเบ้ ไป ไป อุ้ย แค่นี้พอ ตรงนี้แหวกดีๆนะ
ไม่มีลมเลย
<coughs> เฮ้ยโดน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  อยู่หรือเปล่าวะเนี่ย อยู่
ตัวใหญ่อยู่
ร่องละตัวท่านผู้ชม ก็ยังพอได้อยู่นะเหงื่อแตกแล้ว วันนี้ โดนแน่ฝูงนี้โดนเต็มเต็มเต็มอ้วนฝูงเนี้ย เมื่อกี้ผมเห็นมันลอยแบบ หัวมาแบบ
ใกล้แล้วกาละมาใกล้สุดแล้วอะ
ยังไม่เต็มถังเลยนะมันเนี่ย
ได้อยู่2 โล
เฮ้ยโดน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  แล้ว ไซส์เล็กกันเนี่ย เอ้าหลุดแล้วมั้ง เนี่ย
ได้อยู่ตัวใหญ่
ตัวนี้แหละลอยเมื่อกี้ โดนผมซะ บอกแล้วอย่ามาลอย พี่ไม่ปราณี วันนี้ยังไม่ค่อยหมาน แต่แดดไป
ไปลุย
จะสุดทางแล้วนะท่านผู้ชม
จะสุดทางแล้วนะครับ
แบบนี้สิ มาแหเดียวแบบบึ้ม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 อะ จัดมาดิ แดดก็เริ่มเปรี้ยงนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราก็จะถอยแล้วแหละ
8 โมงแดดเปรี้ยง
แดดออกหวานไม่โดนแล้ว เริ่มหายากแล้วนะท่านผู้ชม เริ่มลำบาก
อ้าว ไป
โอเคครับไปท่านผู้ชม ก็เราก็น่าจะคงต้องถอยทัพอะนะท่านผู้ชม เพราะว่า
เรามาจนสุดทางแล้ววันนี้
ใช่ ถ้ามีต่อสะพานมีต่อผมว่าไม่ได้กลับง่ายหรอกเนี่ย โชคดีนะที่สะพานมีน้อย ไปลุยแห่สุดท้ายกัน ลุ้นครับว่าจะมาหรือเปล่า สุดสายสุดสาย สุดสายพี่น้อง เออมันต้องงี้สิ
แตกอัดลาด
แล้วก็เก็บสายยางอะไรใส่น้ำประปาดีแล้ว มาลุ้นแห่สุดท้าย ขอมันมาเด้อ มีไหมมีดึงมีอะไรไหม เฮ้ยมี ตึกตึกปตึกปตึก โอ้โหมาแล้วมาแล้ว สุดสาย เป็นไง ไม้ล้วนๆ
หาไม่เจอ
ไหนว่าปลาวะ
<laughs> หนึ่งตัว
โอ้ย ไม้ล้วนๆนะท่านผู้ชมโอเคครับผมเจอยังไงแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านนะสรุปผลงานท่านผู้ชม หิวน้ำแล้วไป
เอ๊ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมก็มาครับผมมาสรุปผลงานกันตอนเช้าอันนี้ก็นี่ครับ ปลาหมอ อุ้ยปลาหมอคางดำนะท่านผู้ชม ดู อันนี้ก็ถือว่าไซส์ประมาณ5 นิ้วได้นะท่านผู้ชมเนี่ย สุดยอดเลยนะวันนี้แต่ว่ามันได้ มันยังแรงอยู่แรงมันยังมีอยู่ ก็ไซส์เล็กก็มีนะท่านผู้ชมนี่ ไซส์เล็กอะไรอย่างนี้เราก็เก็บมาหมดนะเนี่ย ได้วันนี้ไม่ค่อยได้เยอะนะท่านผู้ชมพอดีว่ามีแบบโอ้คนเข้าไปหาเยอะมากวันนี้นะหมายนี้หมายแตกอะท่านผู้ชม หมายแตกแล้วคนไปเยอะมากทั้งสไนเปอร์ทั้งตะข่ายทั้งแหหูเพียบเลย เลือกไม่ถูกเจอตอด้วยวันนี้นะท่านผู้ชม ก็ยังไงแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อีสานใต้นัมเบอร์วันแล้วก็พันดำใส่ลุยด้วยนะท่านผู้ชมและที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะท่านผู้ชมจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของพวกเราสองคนนะท่านผู้ชมสำหรับ EP นี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะโหอยู่นู่นไม่ไหวเมื่อกี้ร้อนเกินนะท่านผู้ชมเช้า8 โมงยังแบบโหสู้ไม่ไหว ไม่มีลมด้วยอะไรด้วยอย่างนี้นะท่านผู้ชมโอเคครับก็ไว้เจอกัน EP หน้าเนาะว่าจะพาไป บุกเบิกที่ไหนท่านผู้ชมสำหรับ EP นี้ก็ขอตัวไปทำปลาก่อนนะท่านผู้ชมขอบคุณนะครับผมสวัสดีครับ อัดลาด